อาการปวดคอบ่าไหล่ใครมีใครเป็นบ้างครับ รู้สึกว่าเช้ามาตึง ก้มคอมากไม่ค่อยได้ ปวดหัว บางครั้งอ่ะปวดออกจนปวดจนออกเบ้าตา เคยเป็นไหมครับ เนี่ยครับ สาเหตุคนของคนที่ว่าทำงานเยอะ เอ่อก็จะประมาณคนที่ทำงานอยู่กับออฟฟิศนะครับ มันจะมีอาการปวดตึงของกล้ามเนื้อช่วงต้นคอ ช่วงบ่าดีขึ้นมา บางครั้งมีอาการชา บางครั้งมีอาการปวดหัวร่วม บางคนก็อาจจะเป็น ปวดข้างขวาเยอะ ปวดข้างซ้ายเยอะไม่เท่ากัน นะครับ เนี่ยครับ อ่า นี่ครับใช้ ตัวนี้เลย อ่า ผลิตภัณฑ์ของบุษกรนะครับ ทำจากสมุนไพรล้วนๆ
น้ำมันนวดคลายเส้นบุษกร ซึ่งต่างจากน้ำมันนวดทั่วไปที่ใช้ตามร้านนวด เพราะของร้านจะมีแค่ส่วนผสมของน้ำมันเพียงอย่างเดียว ไม่ได้มีส่วนผสมของสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการ จึงทำให้อาการไม่หายขาด น้ำมันนวดคลายเส้นบุษกรตัวนี้ สกัดจากสมุนไพรเข้มข้นมากถึง แปด ชนิด ไม่ว่าจะเป็น ไพรหญ้าเอ็นยืด เสลดพังพร ขมิ้นชัน อบเชย น้ำมันมะพร้าว ยูคาลิปตัส เกล็ดสะระแหน่ จะเน้นรักษาอาการที่ต้นเหตุลงลึกถึงปัญหาของอาการ
เนี่ยครับ เราก็ใช้ง่ายๆ เอาแค่นี้นะครับ ฉีดตรงปลายนิ้วมือ เนี่ย เราก็ทำเองครับ ลูดขึ้นลูดลง ลูดต้นคอมาถึงช่วงไหล่สะบัก นะครับ ใช้สามนิ้วของเราเนี่ย คึงคึง กดคึง ลูดขึ้นลูดลงซ้ำๆ ฉีดสมุนไพรของบุษกรลงนิ้ว แล้วก็มาคึงต้นคอ คึง ความเย็นของสมุนไพรตัวนี้ครับ มันจะช่วยซึมเข้าไปในแนวกล้ามเนื้อที่เรามีอาการปวด นะครับ เพื่อกระตุ้นเลือดลม ครับ เลือดลมมันกระจายอาการปวดบวมที่เราเป็น ก็จะได้บรรเทานะครับ ทีนี้ก็คึงสลับมือ อย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆ คึงท้ายทอย เพื่อกระจายเลือดลมเพื่อให้เลือดเลือดลมมันสูบฉีด อาการปวดบวม มันก็จะบรรเทา
ยืนยันจริง ด้วยผลการทดลองจากกลุ่มผู้ใช้ที่มีปัญหา ลองนวดด้วยน้ำมันนวดคลายเส้นบุษกรเพียงไม่กี่ครั้ง อาการที่เคยมีสะสมมานาน ดีขึ้นชัดเจน กลิ่นหอม ไม่เหม็นฉุน ซึมซาบง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะ ที่สำคัญขนาดใหญ่ ห้าสิบ มิลลิลิตร ใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลย